เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-2 Spirit หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อเล่นว่า B-2 Bomber ถือว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สูงสุดของเทคโนโลยีทางการทหารของสหรัฐอเมริกา และยังคงเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกจนถึงปัจจุบัน การออกแบบสุดล้ำและความสามารถในการล่องหนจากเรดาร์ทำให้มันกลายเป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศต่างให้ความสนใจและเกรงกลัว เพราะมันสามารถบินเข้าโจมตีเป้าหมายในพื้นที่ศัตรูได้โดยที่ฝ่ายตรงข้ามแทบไม่รู้ตัว B2 ถูกพัฒนาโดยบริษัทนอร์ทรอปกรุนแมนภายใต้โครงการลับของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ในช่วงสงครามเย็นจุดประสงค์หลักคือการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศของโซเวียตได้ เพื่อให้สามารถโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยที่สุด การออกแบบของ B2 ใช้เวลาหลายปีและใช้งบประมาณมหาศาลจนกลายเป็นหนึ่งในโครงการทางทหารที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา รูปร่างของ B2 เป็นลักษณะ ปีกบิน Flying Wing ซึ่งไม่มีหางไม่มีลำตัวแยกชัดเจนตัวเครื่องทั้งหมดรวมเป็นปีกกว้างขนาดมหึมาที่ออกแบบมาเพื่อลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ โครงสร้างของมันถูกเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ขั้นสูงและใช้เทคโนโลยี stealth ที่ช่วยลดการตรวจจับจากทั้งเรดาร์ คลื่นอินฟราเรดและสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าสิ่งนี้ทำให้ B2 สามารถบินทะลวงเข้าไปในพื้นที่ที่มีการป้องกันเข้มงวดที่สุดได้โดยไม่ถูกตรวจจับ B2 สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 1,010 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยบินไกลกว่า 11,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ หากเติมเชื้อเพลิงสามารถเพิ่มระยะทางได้มากกว่า 19,000 กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่ามันสามารถบินจากฐานทัพในสหรัฐอเมริกา ไปยังเป้าหมายทั่วโลกและกลับได้ในเที่ยวเดียวโดยไม่ต้องหยุดพัก สมรรถนะเช่นนี้ทำให้ B2 เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีขีดความสามารถระดับโลก ภายในเครื่อง B2 มีที่นั่งสำหรับนักบิน 2 คนระบบควบคุมการบินเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หรือที่เรียกว่า Fly by Wire ซึ่งช่วยให้การควบคุมเครื่องบินที่มีโครงสร้างซับซ้อนเช่นนี้เป็นไปอย่างราบรื่น ระบบคอมพิวเตอร์ยังช่วยปรับสมดุลการบินโดยอัตโนมัติทำให้เครื่องสามารถรักษาเสถียรภาพแม้ในสภาพอากาศที่แปรปรวนหรือเมื่อบรรทุกอาวุธเต็มพิกัด B2 สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายชนิด ทั้งระเบิดธรรมดาและระเบิดนิวเคลียร์ โดยมีช่องเก็บอาวุธภายในตัวเครื่องเพื่อรักษาความล่องหน มันสามารถบรรทุกระเบิดนำวิถีแม่นยำสูง เช่น JDAM Joint Direct Attack Munition หรือ GBU 57 Massive Ordnance Penetrator ซึ่งเป็นระเบิดเจาะเกราะขนาดใหญ่สำหรับทำลายฐานที่มั่นใต้ดิน รวมถึงอาวุธนิวเคลียร์ B61 และ B83 ที่สามารถทำลายพื้นที่ขนาดใหญ่ในคราวเดียว ระบบนำทางของ B2 ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่รวมระหว่างเรดาร์นำวิถี ระบบ GPS และระบบตรวจจับเป้าหมายแบบ Optical Sensor ทำให้สามารถโจมตีได้แม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือในเวลากลางคืน การรวมกันของเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ทำให้ B2 มีขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้อย่างลับและรุนแรงอย่างยิ่ง หนึ่งในภารกิจที่ทำให้ B-2 กลายเป็นที่รู้จักทั่วโลกคือการเข้าร่วมปฏิบัติการในสงครามโคโซโวเมื่อปี 1999 ซึ่งเครื่องบิน B-2 สามารถบินตรงจากฐานทัพในสหรัฐอเมริกา ไปยังยุโรปแอร์และทิ้งระเบิดโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำโดยไม่ถูกเรดาร์ศัตรูตรวจจับ หลังจากนั้นมันยังถูกใช้ในสงครามอิรักและอัฟกานิสถาน โดยมีบทบาทสำคัญในการทำลายศูนย์บัญชาการของกลุ่มก่อการร้ายและฐานทัพศัตรู แม้จะเป็นเครื่องบินที่ทรงพลังแต่ราคาของ B-2 นับว่าสูงอย่างมหาศาลแต่ละลำมีราคามากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์หากรวมค่าพัฒนาและบำรุงรักษา นั่นทำให้สหรัฐอเมริกาผลิตเครื่องบินรุ่นนี้ออกมาเพียง 21 ลำเท่านั้น และปัจจุบันยังคงใช้งานอยู่ประมาณ 20 ลำในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาภายใต้หน่วยบัญชาการยุทธศาสตร์ทางอากาศ เทคโนโลยีของ B-2 ยังเป็นพื้นฐานให้กับการพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดยุคใหม่ เช่น B-21 Raider ซึ่งกำลังจะเข้าประจำการในอนาคต โดยมีการพัฒนาให้ทันสมัยกว่าเดิมทั้งในด้านระบบอาวุธ ระบบล่องหนและปัญญาประดิษฐ์ B-2 จึงเปรียบเสมือน ต้นแบบของเครื่องบินทิ้งระเบิดแห่งอนาคต ที่หลายประเทศยังคงศึกษาและพยายามสร้างเลียนแบบ ในแง่ยุทธศาสตร์ B-2 ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อโจมตีแต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตและการป้องปรามที่ทรงพลัง เพราะเพียงแค่ข่าวการเคลื่อนย้ายหรือการฝึกซ้อมของ B-2 ก็สามารถส่งสัญญาณเตือนให้ฝ่ายตรงข้ามระวังตัวได้แล้ว ความสามารถในการบินล่องหนและโจมตีได้ทั่วโลกทำให้มันเป็นเหมือนเงาเงียบที่พร้อมลงมือได้ทุกเมื่อ ความสำเร็จของ B-2 ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ทางวิศวกรรมการบินระดับสูงของมนุษย์ การออกแบบปีกบินขนาดใหญ่ที่มีความแม่นยำสูง ระบบควบคุมที่ซับซ้อนและการใช้วัสดุพิเศษเพื่อดูดซับคลื่นเรดาร์ ทุกองค์ประกอบต้องทำงานร่วมกันอย่างไร้ข้อผิดพลาด ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากจะเลียนแบบได้จนถึงทุกวันนี้ ในอีกมุมหนึ่ง B-2 ยังถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของพลังและอำนาจของกองทัพสหรัฐอเมริกาเพราะไม่เพียงแต่สามารถทิ้งระเบิดได้เท่านั้น แต่ยังสื่อถึงความสามารถในการป้องกันประเทศในระดับ